จำได้ไหม อดีตดาราวัยรุ่นชื่อดังตอนนี้ผันตัวเป็นว่าที่ผู้สมัครสสก้าวไกล ปาล์มวิทวัสเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ก่อนหน้านี้มีผลงานออกมาให้ได้รับชมกันต่อเนื่อง และซีรีส์สร้างชื่อคงจะหนีไม่พ้น ซีรีส์วายเรื่อง Love Sick The Series รักวุ่นวัยรุ่นแสบ ที่รับบทเป็น เอก แต่พักหลังๆมานี้เขาพักเรื่องงานแสดงและงานในวงการบันเทิง ผันตัวเองมาเป็นว่าที่ผู้สมัครสส เขตคันนายาว แขวงคันนายาว รามอินทรา และเขตบึงกุ่ม แขวงคลองกุ่ม พรรคก้าวไกล เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และหากใครที่ได้ติดตามทวิตเตอร์วิทวัสติจวานิชก็จะเห็นว่าปาล์มมักจะออกมาอัปเดตเรื่องลงพื้นที่หาเสียงอยู่บ่อยๆอีกด้วย